เมื่อพูดถึงดาวเสาร์ภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไรครับ แน่นอนว่าต้องเป็นวงแหวนอันอลังการที่เปล่งประกายใช่ไหมครับ แต่ถ้าวงแหวนที่ดูบริสุทธิ์นี้กำลังซ่อนความลับบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อไว้ล่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจทฤษฎีที่ว่าเอเลี่ยนอาจจะอาศัยอยู่ในวงแหวนของดาวเสาร์ มันเป็นแนวคิดที่ฟังดูเหลือเชื่อ แต่ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า อะไรกันแน่ที่อยู่ตรงนั้น วงแหวนดาวเสาร์ประกอบด้วยอนุภาคขนาดต่างๆ ตั้งแต่ฝุ่นเล็กๆ ไปจนถึงก้อนน้ำแข็งขนาดเท่าภูเขาหลายพันล้านก้อน ด้วยความซับซ้อนและโครงสร้างที่แปลกประหลาดของมันทำให้บางคนตั้งข้อสังเกตว่า นี่อาจไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไป วงแหวนดาวเสาร์มีความเสถียรอย่างน่าทึ่ง และมีช่องว่าง หรือการจัดเรียงที่ดูเหมือนถูกจัดระบบไว้ ความคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา อาจจะใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมเฉพาะของวงแหวนเหล่านี้ก็ผุดขึ้นมา มีการถกเถียงว่าอาจจะเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพรุนแรงได้ หรืออาจเป็นโครงสร้างเทียมขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง เช่น เป็นแหล่งพลังงานหรือที่กำบัง ต้องย้ำว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยืนยัน ว่ามีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาศัยอยู่ในวงแหวนของดาวเสาร์ครับ อย่างไรก็ตาม แนวคิดนี้มักได้รับแรงบันดาลใจจาก 1. ความซับซ้อนของวงแหวน แม้จะอธิบายด้วยแรงโน้มถ่วง แต่ความละเอียดของโครงสร้างวงแหวนบางส่วนก็ยังเป็นที่ถกเถียง 2. การค้นพบสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว การที่เราพบสิ่งมีชีวิตบนโลกที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมาก เช่น ใต้ภูเขาไฟ ทำให้เกิดคำถามว่า สิ่งมีชีวิตนอกโลก อาจปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแปลกๆ ได้เช่นกัน 3. แนวคิด Megastructure นักวิทยาศาสตร์บางคนเช่น ฟรีแมนไดสัน เคยเสนอแนวคิด Dyson Sphere ซึ่งอาจขยายแนวคิดไปถึงการสร้างโครงสร้างขนาดยักษ์ในวงแหวนดาวเคราะห์ได้ ทฤษฎีนี้จึงเป็นเพียงการคาดการณ์ที่อาศัยความคล้ายคลึงบางอย่าง และความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจมีรูปแบบที่แตกต่างจากที่เราจินตนาการไว้มาก ไม่ว่าจะมีเอเลี่ยนอยู่ในวงแหวนของดาวเสาร์หรือไม่ แต่ความลึกลับของมันก็ยังคงเชื้อเชิญให้เราสำรวจและเรียนรู้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด